สวัสดีค่ะแหม่มปวินา Channel ค่ะแหม่มจะพาทุกท่านมาดูวิธีไล่แตนนะคะ ไล่แตน อ่ะพี่สาวขอโทษนะคะ ไล่แตนนะคะ แตนมาทำรังอยู่ในอาคารเรียนเยอะมากเลยค่ะ วันนี้เราได้รับความอนุเคราะห์จากเทศบาลนะคะ มากำจัดแตนให้ค่ะ วิธีการ
เขย่าเขย่าเขย่านะ
แม่มลูกน้อย
อืม มองไม่เห็นชัด ออกไหมคะเนี่ยออกไหมเขาแบบนี้เขาก็ไปแล้วเหรอคะ
เขย่าออกแล้ว แกะแกะให้
นะคะ เนี่ย
หัวหน้าเอาไม้กวาดไม่ถึงครับ
อ๋อแล้วทีนี้ก็ไล่ออกเนี่ยเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ใช้ยากันยุงฉีดกับเปลวไฟนะคะไล่เล่าแตนไล่แตน
มันไม่น่ากลัวเท่าคนที่บ้านนะ มันน่ากลัวกว่า
ไล่แตนไล่ต่อไปอะค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วทีนี้ก็ใช้ไม้กวาดปัดลงไปค่ะ
คลิปเมื่อกี้ไม่ต้องเผยแพร่
โอ้เขาหนีสารเคมีมาจากทุ่งยะทุ่งนานะคะ
ไม่เป็นไรครับแค่เดี๋ยวให้พวก
เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อย ฝั่งนี้ยัง ฝั่งฝั่งนี้ยังนิดนึงค่ะลัง
เอาเหลือฝั่งนี้
เอาสิค่ะ คุณพี่สำเนียงและคุณครูนิตยาพรกลัวมาก เนี่ยนะคะ อุปกรณ์เนี่ยค่ะ มียากันยุงใช่ไหมคะ
เอาที่นี่แหละครับอุปกรณ์
ยากันยุงฉีดพ่นใส่เปลวไฟเนี่ยแต่เทียนเนี่ยนะคะ <laughs> แล้วก็หน่วยหน่วยหน่วยกำจัดของเรานะคะ
ไป
เนี่ยค่ะ วิธีการ
จะถึงไหม
เอาไม่เป็นไรก็
ถึงไหมคะถึงค่ะถึง
รอ
เนี่ยค่ะ
ก๊อปมามารอไอ้นั่นเลย
เนี่ยค่ะ
ครับ
เอาแค่เปลวไฟไล่เขานะคะไม่ได้ให้เขาตาย
เอาอันนี้กันแล้วครับตัวนี้แค่
เสร็จแล้วก็เอาไม้กวาดเนี่ยนะคะเขี่ยเขาลง
อยู่นี่ครับเดี๋ยวมันเข้ามา
หลังเขาตกลงเขาก็จะหนีไป
พ่นพ่นตรงนี้แค่ กันน้ำ
พ่น ไม่ได้พ่นให้เขาตายนะคะพ่นให้เขาบินหนีแค่นั้น นะคะ นั่นนะคะ
มาครับ
นั่นนะคะ เรียบร้อย เรียบร้อยนะคะวิธีกำจัดต่อแตนนะคะ แบบไม่ให้เขา ตายเสียชีวิตนะคะ
ไล่เฉยๆ
ขอบคุณเทศบาลสังขะนะคะ ดูแลโรงเรียนสังขะเป็นอย่างดีขอบคุณมากค่ะ
ไล่ไล่ ไล่ให้ออกเฉยๆ
ไล่ออกเฉยๆไล่ออกเฉยๆเอาละค่ะแหม่มลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะคะ กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแหม่มด้วยนะคะ ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ